อยู่ดีค่ะแซมเอ๋ยแซมอายคุณนะทักทายภาษาบรูค่ะพี่น้องทุกคนทุกคน มื้อนี้แม่หญิงพามาเลาะอีกแล้วค่ะ มาเลาะเบิงเห็ดตับเต่าค่ะพี่น้อง พอดีว่ามื้อก่อนมาเบิง ดอกบ่ทันได้ใหญ่ค่ะพี่น้องบ่ทันได้พอเอาดอกนี้น้อยอยู่มื้อนี้เราสิมาเบิงว่ามันใหญ่ไป เบิงก่อนค่ะพี่น้องเหลือบ่ ไปลุ้นกันค่ะพี่น้อง ย่านคนเอาเบิดก่อนแล้วดู เอ้า เห็ดหยังล่ะคะพี่น้องอันนี้ เห็ดปวก ดอกบ่ใหญ่ ดอกใหญ่โพดโพแท้นี่ นี่แม่ค่ะพี่น้อง บานเพอเวอร์อยู่เห็ดปวก ดอกบ่ใหญ่ เห็ดปวกยังมาดอกใหญ่แท้ ดอกเดียวก็พอแกงแล้ววะนี่ดอกใหญ่คัก มาเมื่อวานก็สิพอดีเนาะพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งเสียละเมื่อวาน ว่าถ่ายเห็ดตับเต่าเฮาใหญ่ก่อนจั่งสิมาเบิ่ง เดี๋ยวมีคนมาเบิ่งก่อนก็สิบ่เหลือแล้ววะคันเขามาเมื่อวานนี่ โอ้ยเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวก มีเท่านี้บ่ เบิดแล้วบ่บ่มีอีกบ่ทางนั้น ดอกพอดีงามๆบ่มีบ่ ไปหาดอกกับพี่น้อง ดอกบ่ลือบ่ล่า ได้แกงหนึ่งเห็ดปวกเฮา ห้าดอกหกดอก ดอกน้อยๆอยู่นี่ มันได้พอเอา เนี่ย ดอกนี้พอได้ค่ะพี่น้องใหญ่จักหน่อย อันนี้เฮ็ดกินได้เด้อค่ะพี่น้อง มันดื้อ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  จังเห็ดหูหนูนี่ล่ะ แม่หญิงเคยเอาไปแกงอยู่ รสชาติคล้ายๆเห็ดหูหนู มีคนมาเอาก้อนเฮาแหละค่ะพี่น้อง ดอกที่แม่เห็นไว้มือ ก่อนสองมือ บ่เหลืออันนี้มันขึ้นใหม่ หัวกะใหญ่ หาอีกค่ะพี่น้อง หาอีกค่ะพี่น้อง ถ้ามันเหลือพอได้แกง ตัวมันใหญ่ไหม ตัวมันใหญ่หมู่ก้อนหมู่ว่านหมู่ก้อนมัน เขาเจ้าเอาเบิดแล้ว ได้อยู่นี่ เฮาก็ใหญ่ไหม เหลือไว้ให้เฮา เกือบเหยียบเห็ดพี่น้อง ดอกมันยังน้อยอยู่เนาะ น้อยดำๆอยู่ หาอีกค่ะพี่น้อง สร้างว่าแม่นเห็ดปวกเนาะหลายแท้เนี่ย เห็ดเบื่อ อยากมันใหญ่กว่านี้จักหน่อยเนาะพี่น้อง มันจังได้หลายยามมาแกงอันนี้มันดอกน้อยโพด ดอกนี้มันเฒ่าแล้ว เจ้าบ่เห็นละเมื่อวานก็เลยเหลือ เหลือไว้ เกือบเฒ่า ดอกนี้ยังน้อยอยู่จงว่ามันใหญ่ก่อนพี่น้อง ดอกส่ำนี้พอดี มันได้หลาย ดอกนี้น้อยหลายก็เสียดายมัน มันได้น้อย มีล่ะค่ะพี่น้อง เหลือไว้ให้เฮาส่ำนี้ล่ะ ได้แกงหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดปวกตาบ แกงใส่นำกันนี่ล่ะ เห็ดปวกไก่น้อยจังมันหลายแท้ เฒ่าเบิด นะพี่น้อง เต็มหนึ่ง เห็ดปวกไก่น้อย หลายคักแน่ บ่มีแล้วค่ะพี่น้อง กลับก่อนละค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่หญิงพาพี่น้องมาลุ้นเห็ดตับเต่า ได้ลุ้นซ้ำนี่ละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง สำบายดีสุขุสุขคนค่ะ